2024 ปีที่มีเรื่องราวหลายอย่างให้เราต้องจดจำไม่ว่าจะเป็นความไม่แน่นอนทางการเมือง
นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ
มีคำสั่งให้อายัดทรัพย์สินของ The Icon Group
ความสูญเสียของหลายๆครอบครัว
ไฟไหม้รถบัสนักเรียนแถวถนนวิภาวดีรังสิต
ได้เห็นถึงพลังแห่งการร่วมมือร่วมใจที่ทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วฮีโร่ก็คือคนธรรมดาที่กล้าลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลง
ทีมเจ็ตสกีของเราช่วยได้แล้ว
ปี 2024 ยังเป็นปีที่พวกเราชาวไทยได้ออกไปแสดงความสามารถและประกาศให้โลกรู้ว่าคนไทยก็มีความสามารถและเป็นที่ยอมรับในระดับโลก LINE TODAY นำเสนอเนื้อหาข่าวสารและเรื่องราวต่างๆเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงเท่าทันทุกเหตุการณ์ทั้งในประเทศและทั่วโลก และนี่คือประเทศไทยในปี 2024 537 ล้านครั้งคือตัวเลขที่คนไทยให้ความสนใจทั้งอ่านและดูเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยบุคคลทางการเมืองที่คนไทยให้ความสนใจติดตามอ่านเนื้อหามากที่สุดคือนายเศรษฐาทวีสิน 98 ล้านครั้งโดยประเด็นที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือนายเศรษฐาทวีสินถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตรมีคนสนใจอ่านเนื้อหาถึง 91 ล้านครั้งโดยประเด็นที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ นายทักษิณเข้าร่วมพิธีการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรคนไทยสนใจอ่านเนื้อหาของเธอ 34 ล้านครั้งโดยประเด็นที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ นางสาวแพทองธารชินวัตรรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทยและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคนไทยสนใจอ่านเนื้อหา 32 ล้านครั้งโดยประเด็นที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ นายพิธาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและอีกหนึ่งบุคคลที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักได้รับความสนใจทุกครั้งและล่าสุดกับผลการสำรวจบุคคลทางการเมืองแห่งปีบน LINE TODAY เขาก็ได้รับการโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นคือนายธรรมนัส พรหมเผ่า นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่ให้คนไทยได้ติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งเนื้อหาที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือการเลือกตั้งสวประเด็นการยุบพรรคก้าวไกลและข่าวโครงการดิจิทัลวอลเล็ต อีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยให้ความสนใจไม่แพ้การเมืองก็คือเรื่องปากท้อง แม้ปีนี้เศรษฐกิจไทยจะค่อยๆฟื้นตัวตลาดทุนเริ่มมีเม็ดเงินไหลกลับแต่ผู้ประกอบการรายใหญ่รายย่อยหลายแห่งก็ค่อยๆทยอยปิดกิจการลงผู้คนจึงเริ่มมองหาแหล่งลงทุนและช่องทางหารายได้ใหม่ๆและนั่นก็ทำให้มิจฉาชีพและคดีฉ้อโกงพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเนื้อหาเกี่ยวกับการฉ้อโกงที่คนไทยให้ความสนใจบน LINE TODAY ได้แก่แม่ตั๊กไลฟ์ขายทองคำและฉ้อโกงน้ำหนักทองรองลงมาคือข่าวเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นจึงทำให้ทั้งภาครัฐและเอกชนช่วยกันผลักดันแก้ไขกฎหมายเพื่อดูแลคุ้มครองผู้บริโภค นอกจากนี้มหากาพย์คดี The Icon Group ที่สั่นสะเทือนไปทุกวงการ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง และจากผลโหวตของ LINE TODAY Poll of the Year 2024 คนไทยบน LINE TODAY จึงโหวตให้ข่าวแห่งปีของปีนี้คือข่าวมหากาพย์ The Icon พาเหล่าวงการบันเทิงสะเทือนหนักนั่นเอง ปี 2024 เป็นปีที่ราคาสินทรัพย์หลายอย่างพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือบิตคอยน์ซึ่งคนไทยบน LINE TODAY ให้ความสนใจเนื้อหาการเช็คราคาทองคำแบบ Real Time มากเป็นพิเศษ โดยตลอดปีมียอดการเข้าชมถึง 78 ล้านครั้ง ซึ่งคุณรู้หรือไม่ว่าคุณสามารถเข้าถึงข้อมูลราคาทองคำและข้อมูลอื่น ๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ผ่านทาง Line Official Account LINE TODAY Wealth ทั้งการอัปเดตราคาทองคำแบบ Real Time ราคาน้ำมัน เช็คราคาหุ้น และกองทุนรวม โดยมีมิสเตอร์พีทที่จะช่วยแนะนำเรื่องการลงทุนอย่างชาญฉลาดให้คุณ ปี 2024 ยังเป็นปีที่มีมหกรรมการแข่งกีฬาระดับโลกเกิดขึ้นมากมาย ทั้งโอลิมปิก พาราลิมปิก และฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปทำให้ปริมาณการรับชมเนื้อหาประเภทกีฬา เติบโตสูงขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง 3 เท่าตัว โดยเฉพาะเรื่องราวความสำเร็จของเหล่านักกีฬาไทย ที่ไปสร้างชื่อในการแข่งขันระดับโลกมากมาย โดยเนื้อหาที่คนสนใจมากที่สุดก็คือ น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโด ที่ได้ครองเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยซ้อน และการประกาศอำลาวงการของเธอ ขณะที่การได้รับเหรียญเงินของวิวกุลวุฒิวิทิตสาร นักแบดมินตันขวัญใจชาวไทย และผลงานที่โดดเด่นของเฟรม ธนาคารชัยยาสมบัติ นักปั่นทีมชาติไทยในโอลิมปิกครั้งนี้ ก็ได้รับความนิยม และมีผู้เข้าชมเป็นจำนวนมากเช่นกัน ต่อเนื่องด้วยการสร้างประวัติศาสตร์ในพาราลิมปิกเกม 2024 ที่แวว สายสุนีจะนะคว้าเหรียญทองกีฬาฟันดาบ และสร้างสถิติเป็นนักกีฬาฟันดาบหญิงคนแรกของโลก ที่คว้าได้ถึง 3 เหรียญทองในการแข่งขันประเภทบุคคล ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ จนคนทั้งโลกต่างพากันชื่นชม และจากผลโหวตของ LINE TODAY Poll of the Year 2024 คนไทยบน LINE TODAY ได้โหวตให้ข่าวกีฬาแห่งปีของปีนี้คือทัพนักกีฬาไทยผงาดคว้า 6 เหรียญโอลิมปิก และผู้ที่ได้รับการโหวตให้เป็นนักกีฬาแห่งปี 2024 คือก้องสมเกียรติ นักแข่งโมโต GP คนแรกของไทยในประวัติศาสตร์ 300 ล้านครั้ง คือจำนวนการเข้าชมเนื้อหาทั้งหมดในหมวดบันเทิงของคนไทยในปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้วงการบันเทิงไทยมีเรื่องราวหลากหลาย มีอินฟลูมากมาย ที่มาฮิวใจและสร้างความคึกคัก และสองหนุ่มอินฟลูขวัญใจชาวไทยอย่างคันแล่นและพี่จ่องก็ได้รับการโหวตให้เป็นแฮชแท็กแห่งปีอีกด้วย แต่เรื่องที่ฮอตฮิตระดับปรากฏการณ์ก็คือ การที่คนไทยไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือคอนเทนต์ไทย ได้ก้าวไปสู่เวทีโลกกันอย่างเต็มตัว เริ่มที่ศิลปินขวัญใจชาวไทยอย่างลิซ่า ลลิสามโนบาล ที่ยังคงร้อนแรงไม่มีแผ่ว โดยเฉพาะเมื่อเธอปล่อยผลงานเดี่ยวเพลงแรก Rockstar ที่ติดเทรนด์ถล่มทลาย และมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ยังสร้างปรากฏการณ์เยาวราชคึกคัก จนคนทั่วโลกปักหมุดมาตามรอยกันเนืองแน่น และขึ้นแท่นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงประสิทธิภาพของคนไทย และปีนี้ยังเป็นปีที่ก่อกำเนิดอินฟลูที่มาปลุกความน่ารักให้มัมหมีไทยและต่างประเทศแบบที่ใครก็คาดไม่ถึง คงจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่น้องหมีเนยบัตเทอร์แบร์สุดน่ารัก ซึ่งน้องเคยมาเยือนออฟฟิศไลน์แจกความน่ารักในไลฟ์สดรายการ Pop Corner ที่สร้างตำนานคนกดหัวใจกว่า 340,000 หัวใจภายใน 20 นาที เยอะที่สุดแบบถล่มทลาย ซึ่งรายการ Pop Corner ตลอดปีที่ผ่านมา มีศิลปินแวะเวียนให้เกียรติมาสัมภาษณ์ถึงกว่า 128 ชีวิต และจากผลโหวตของ LINE TODAY Poll of the Year 2024 คนไทยบน LINE TODAY ได้โหวตให้ น้องหมีเนยบัตเตอร์แบร์เป็นศิลปิน Pop Corner แห่งปี และพีพีกฤษฏ์คือผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดในหมวดศิลปินยอดนิยมแห่งปี 2024 ในฟากของคอนเทนต์ไทยก็ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นละคร ซีรีส์ หรือภาพยนตร์ ที่สร้างกระแสความฮิตทั้งในบ้าน และโด่งดังจนไปปักหมุด และสร้างสถิติไว้บนแผนที่โลกกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะภาพยนตร์ไทยอย่างหลานม่า ที่สร้างปรากฏการณ์ทั้งด้านรายได้ และคำชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนภาพยนตร์ไทย เข้าชิงรางวัลออสการ์ นั่นทำให้คนไทยบน LINE TODAY เทใจโหวตให้ภาพยนตร์หลานม่าได้รับตำแหน่งภาพยนตร์แห่งปีไปครอบครองในที่สุด นอกเหนือจากเรื่องราวในกระแสหลักจากสื่อหลักแล้ว LINE TODAY พบว่าบางเรื่องราวที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ก็สามารถพัฒนาจนกลายเป็นไวรัลและเทรนด์หลักได้ในที่สุด และนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจ ปีที่ผ่านมายอดฝีมือทางอาหารชาวไทยได้สร้างผลงานอันน่าจดจำไว้มากมาย ทั้งอาหารไทยที่ติดระดับโลก โดยเฉพาะเมนูต้มยำกุ้งที่ยูเนสโกเพิ่งประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา รวมถึงร้านอาหารไทยที่ติดอันดับท็อป 50 โลกถึง 4 ร้าน โดยมีร้านสอนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เป็นร้านอาหารไทยแห่งแรกของโลกที่คว้ามิชลินสตาร์ 3 ดาว และยังมีกระแสชาไทยที่กลายเป็นเครื่องดื่มที่คนทั้งโลกรู้จัก และต้องมาลองสักครั้งในชีวิต ท่ามกลางเศรษฐกิจอันผันผวน แต่กระแสหนึ่งที่ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องก็คือกระแสติดแกลมหรือลักชูของผู้คนที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตหรูหรา ซึ่งคุณรู้หรือไม่ว่า Lux Tab บน LINE TODAY ที่นำเสนอเนื้อหาเหล่านี้มียอดการเข้าชมถึง 14 ล้านครั้งเลยทีเดียว ความหลากหลายทางเพศเป็นอีกเทรนด์ที่แรงตลอดทั้งปี โดยเฉพาะประเด็นกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผ่านกฎหมายนี้ทำให้ไลฟ์เฉลิมฉลอง Pride Month ของ LINE TODAY ในปีนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก ซึ่งประเด็นสมรสเท่าเทียมนี้ยังเป็นเรื่องที่คนในวงการบันเทิง ออกมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ส่งผลให้ LINE TODAY Poll of the Year 2024 คนไทยบน LINE TODAY โหวตให้ข่าวมิว ตุลประกาศแต่งงานเป็นข่าวที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดในหมวดข่าวบันเทิงแห่งปี และเทรนด์สุดท้ายที่มาฮิวใจคนทั้งโลกก็คือ หมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระแห่งสวนสัตว์เขาเขียว ที่เด้งจนได้ใจทั้งชาวไทยและชาวโลก จนเกิดปรากฏการณ์หมูเด้ง fever มีมีมที่เป็นไวรัลไปทั่วทุกวงการ มียอดผู้เข้ามาชมเนื้อหาและเรื่องราวความน่ารักผ่าน LINE TODAY กว่า 7 ล้าน3แสนครั้งเลยทีเดียว และนี่คือภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2024 ที่ LINE TODAY รวบรวมมาให้คุณ ในปี 2025 ที่กำลังจะมาถึงความเข้มข้นของการเมืองไทยจะเป็นอย่างไร ทิศทางของโลกจะเปลี่ยนไปทางไหน เศรษฐกิจโลกจะพลิกผันไปอย่างไร หลายประเทศกำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่ สงครามในภูมิภาคต่างๆ จะสิ้นสุดลงหรือทวีความรุนแรงขึ้น งานนิทรรศการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง World Expo 2025 กำลังจะเกิดขึ้นที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น กฎหมายสมรสเท่าเทียมในไทย จะมีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคม ปี 2025 มีผลให้คู่สมรสทุกเพศ สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าจับตามองว่าคนไทยจะตอบรับการจดทะเบียนนี้อย่างไร รวมถึงการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นทั่วโลก และไม่ว่าจะมีเทรนด์ฮิตเรื่องฮอตจากแวดวงใดในโลก เราก็จะรวบรวมมาไว้ที่ปลายนิ้วคุณ รอติดตามไปด้วยกันบน LINE TODAY Explore the Unexpected เป็นมากกว่าที่คิด